หนึ่งเมตรมาเป็นหนึ่งร้อยเซนติเมตรหรือหนึ่งร้อยเซนติเมตรมาเป็นหนึ่งเมตรก็แล้วแต่มันเป็นการเปลี่ยนภาษาโดยมีเงื่อนไขว่านะครับผมเขียนด้านบนเพิ่มอีกนิดนึงนะครับว่าจำนวนหรือปริมาณเนี่ยต้องเท่าเดิมครับ หลังจากที่คุณรู้จักเรื่องของหน่วยของการวัดแล้วนะครับเราก็จะมาที่หัวข้อ หนึ่งจุดสอง เป็นเรื่องการแปลงหน่วยหรือการเปลี่ยนหน่วยนะครับซึ่งผมเน้นว่าเราจะใช้เลขหนึ่งซึ่งเป็นเลขง่ายๆของเรานะครับเริ่มต้นเราเอ่อมาดูกันก่อนว่าคำว่าการแปลงหน่วยหรือว่าการเปลี่ยนหน่วยนะครับมันหมายความว่าอะไร นะครับ เพื่อที่เราจะได้มีคำจำกัดความชัดๆก่อนนะการแปลงหน่วยหรือการเปลี่ยนหน่วยเนี่ยก็จะมีความหมายว่าเป็นการเปลี่ยนนะครับ วิธีวัดครับ เป็นการเปลี่ยนวิธีวัดปริมาณ นะครับจากหน่วยหนึ่งเป็นอีกหน่วยหนึ่งครับ จากหน่วยหนึ่งนะครับเป็นอีกหน่วยหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะ เรามาดูตัวอย่างว่าทำไมเราถึงจะต้องมีการแปลงหน่วยนะครับสำหรับตัวอย่างแรกเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการวัดความยาวของวัตถุด้วยหน่วยที่ต่างกันครับแล้วดันต้องการที่จะเปรียบเทียบว่าอันไหนยาวกว่ากันยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้าผมมีวัตถุอันหนึ่งนะครับอย่างนี้ แล้วผมก็ไปวัดความยาวมานะครับปรากฏว่าวัตถุแรกเนี่ยผมวัดความยาวมาในหน่วยเซนติเมตรครับได้ออกมาเท่ากับ สี่สิบเซนติเมตร จากนั้นเนี่ยผมก็ไปมีอีกวัตถุหนึ่งครับ แล้วผมก็ไปวัดความยาว ปรากฏว่าคราวนี้ดันไปวัดความยาวในอีกหน่วยหนึ่งครับก็คือเป็นหน่วยนิ้วครับได้ออกมาเท่ากับสิบเจ็ดนิ้วนิ้วนี่เราใช้ตัวอักษรแทนก็คือตัว ไอ เอ็น นะครับแต่ว่าเดี๋ยวมันอาจจะซ้ำกันกับ ไอ เอ็น ในภาษาอังกฤษที่แปลว่าในนะเขาก็เลยจะใส่จุดเอาไว้นิดนึงนะครับสำหรับหน่วยนิ้วนะครับพวกนี้เรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับคุณจะเห็นได้ว่าพอเราไปวัดความยาวของวัตถุนะครับแต่ดันวัดมาคนละหน่วยเสร็จแล้วถามว่าสองอันเนี้ยใครยาวกว่ากัน นะครับตอบไม่ได้ครับเพราะว่ามันอยู่คนละหน่วยแต่ว่าถ้าเกิดสมมุตินะสมมุติว่าอันนี้สี่สิบเซนแล้วอันนี้ผม วัดมาในหน่วยเซนสมมุตินะได้ออกมาเป็นหน่วยเซนปุ๊บผมก็จะบอกได้เลยว่าอันไหนยาวกว่ากันเพราะงั้นหน้าที่ของเราคืออะไรหน้าที่ของเราก็คือจะต้องทำการเปลี่ยนหน่วยครับหรือเปลี่ยนวิธีวัดจากนิ้วเนี่ยให้มาเป็นเซนติเมตรครับซึ่งตรงส่วนนี้เนี่ยเราไม่ต้องไปนั่งเอา ไม้บรรทัดเซนติเมตรมานั่งวัดใหม่เรามีวิธีในการที่จะเปลี่ยนหน่วยเมื่อเราวัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมีขั้นตอนการเปลี่ยนหน่วยนะครับซึ่งสิบเจ็ดนิ้วเนี่ยเราจะเปลี่ยนออกมาแล้วได้เท่ากับสี่สิบสาม เซนติเมตรครับคุณจะเห็นได้ว่าพอมันเป็นสี่สิบสามเซนติเมตรปุ๊บมันสามารถเปรียบเทียบได้เลยว่าอันนี้สี่สิบเซนแล้วอันนี้สี่สิบสามเซนเพราะงั้นอันเนี้ย ยาวกว่าอันนี้นะครับนั่นก็คือเราก็จะสรุปได้ว่าอันเนี้ยก็คือสิบเจ็ดเซนเอ่อสิบเจ็ดนิ้วนะครับ มันยาวกว่าสี่สิบเซนครับ นะอย่างนี้นะครับคุณจะเห็นได้ว่านี่คือความจำเป็นแรกที่เราจำเป็นจะต้องมีการเปลี่ยนหน่วยซึ่งก็คือเปลี่ยนวิธีการวัดปริมาณจากหน่วยหนึ่งเป็นอีกหน่วยหนึ่งโดยที่เราไม่ได้ไปทำการวัดใหม่นะครับเราแค่มีขั้นตอนของการเปลี่ยนซึ่งเดี๋ยวเราจะมาเอ่อเรียนกันนะครับเป็นเรื่องง่ายๆนะครับตัวอย่างที่สองครับที่เอ๊ะทำไมเราถึงต้องการเปลี่ยนหน่วยเพราะว่ามันมีกรณีที่เราเป็นปริมาณประเภทเดียวกันครับแต่เราดันวัดแต่เราดันไปวัดมาด้วยหน่วยที่ต่างกันยกตัวอย่างเช่นผมมีพื้นที่อยู่นะ เป็นพื้นที่อยู่แล้วปรากฏว่าผมไปวัดด้านหนึ่งมาได้เก้าฟุต อีกด้านหนึ่งแทนที่จะวัดในหน่วยฟุตดันไปวัดในหน่วยเมตรครับได้ห้าเมตรพอผมต้องการหาพื้นที่นะครับ หาพื้นที่ของเอ่อสี่เหลี่ยมรูปนี้เนี่ยซึ่งก็จะเท่ากับกว้างคูณยาวนะครับก็จะเท่ากับเก้าฟุต แล้วก็คูณกับห้าเมตร ซึ่งเวลาเราคูณกันเนี่ยก็เอาตัวเลขคูณตัวเลขนะครับก็คือเก้าคูณห้า แล้วก็หน่วยมันก็จะคูณกันนะครับก็คือฟุตแล้วก็คูณกับเมตรคุณจะพบว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคราวนี้หน่วยของความยาวเนี่ยซึ่งเป็นความยาวของแต่ละด้านดันเป็นคนละหน่วยกันเพราะงั้นเขียนแบบนี้เนี่ยไม่มีประโยชน์นะครับเราไม่สามารถที่จะเอาไปใช้อ้างอิงอะไรได้ปกติแล้วมันต้องเป็นหน่วยเดียวกันอย่างเช่นเมตรคูณเมตรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นเมตรกำลังสองหรือเราก็เรียกว่าตารางเมตรหรือไม่ก็ทำให้ตรงนี้เป็นฟุตมันก็จะเป็นฟุตคูณฟุตก็เป็นฟุตกำลังสองก็เป็นตารางฟุตแต่ไอ้ฟุตคูณเมตรอย่างนี้เอาไปใช้อะไรไม่ได้เพราะงั้นเราจำเป็นจะต้องเปลี่ยนให้เป็นหน่วยเดียวกันอย่างเช่นเราอาจจะเปลี่ยนหน่วยฟุตเนี่ยเป็นหน่วยเมตรก็ได้หรือเปลี่ยนหน่วยเมตรเป็นหน่วยฟุตก็ได้ขอให้เป็นหน่วยเดียวกันนะครับซึ่งเราไม่ไปวัดใหม่เราก็จะมีขั้นตอนของการเปลี่ยนนะครับโอเค ทีนี้ก่อนที่เราจะเริ่มทำการเปลี่ยนหน่วยเรามาดูหลักการของการเปลี่ยนหน่วยก่อนซึ่งเราจะดูจากภาพ หนึ่งจุดห้า นี้แหละครับนะขยับขึ้นมานิดนึงนะครับภาพ หนึ่งจุดห้า เนี่ยก็จะเป็นภาพของการวัดความยาวของแท่งวัตถุนะครับด้วยหน่วยสองหน่วยที่แตกต่างกันนะครับก็ดูจากภาพไปเลยแล้วกันจะไม่ต้องวาดใหม่ก็คือเรามีวัตถุตัวนี้นะครับ เป็นแท่งยาวแล้วจากนั้นเนี่ยเราต้องการวัดความยาวของวัตถุปรากฏว่าเราวัดครั้งแรกนะครับด้วยหน่วยเมตรมันได้ออกมาเท่ากับหนึ่งเมตรครับจากนั้นเราไปวัดครั้งที่สองครับเราดันไปใช้เป็นหน่วยเซนติเมตรวัดออกมาได้เท่ากับหนึ่งร้อยเซนติเมตรเพราะฉะนั้นเราจะพบว่าไม่ว่าคุณจะวัดในหน่วยหนึ่งในหน่วยเมตรซึ่งได้หนึ่งเมตรหรือจะวัดออกมาได้หนึ่งร้อยเซนติเมตรในหน่วยเซนติเมตรนะครับมันแทนความยาวของวัตถุอันเดียวกันซึ่งเท่ากันนั่นก็คือเราสามารถเขียนตรงนี้ได้นะครับว่าความยาวของวัตถุเนี่ย เขียนง่ายๆอย่างนี้กันความยาวนะครับคุณวัดในหน่วยเมตรก็ได้ออกมาเป็นหนึ่งเมตรครับซึ่งก็คือเท่ากับหนึ่งเมตรความยาวเท่ากับหนึ่งเมตรในเวลาเดียวกันนะครับเมื่อคุณวัดเป็นหน่วยเซนติเมตรความยาวมันก็เท่ากับหนึ่งร้อยเซนติเมตรนะครับคุณจะเห็นได้ว่าในกรณีนี้นะครับหนึ่งเมตร กับหนึ่งร้อยเซนติเมตรเนี่ยถึงแม้ว่าจะเขียนด้วยภาษาที่ไม่เหมือนกันนะครับแต่มันแทนความยาวที่เป็นค่าเดียวกันหรือความยาวที่เท่ากัน นะครับนั่นจึงหมายความว่า ในฟิสิกส์ของเรานะครับในฟิสิกส์ของเราปริมาณต่างๆเนี่ยมันก็จะมีการวัดด้วยหน่วยที่ต่างกันได้นะครับซึ่งในกรณีนี้เนี่ยในกรณีฟิสิกส์นะครับความยาวหนึ่งเมตรกับความยาวหนึ่งร้อยเซนติเมตรเนี่ยถึงแม้จะเขียนไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันแทนความยาวที่เท่ากันเพราะงั้นหนึ่งเมตรกับหนึ่งร้อยเซนติเมตรในฟิสิกส์เนี่ยเท่ากันนะครับแต่ว่าในคณิตศาสตร์นะแตกต่างกันนะครับ งั้นเวลาเราจะทำอะไรเนี่ยต้องแยกให้ชัดเจนว่าแต่ละเรื่องเป็นยังไงในคณิตศาสตร์เนี่ยเลขหนึ่งกับเลขหนึ่งร้อยเนี่ยไม่มีใครเขียนว่าเท่ากันนะเพราะมันไม่เท่ากัน นะครับเพราะงั้นในส่วนของฟิสิกส์เนี่ยคุณจะพบว่าการแปลงหน่วย นะครับก็คือจากหนึ่งเมตรไปเป็นหนึ่งร้อยเซนหรือหนึ่งร้อยเซนมาเป็นหนึ่งเมตรเนี่ยคุณจะพบว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตรงนี้นะครับมันจะเป็นแค่การเปลี่ยนภาษาครับ เปลี่ยนภาษาก็คือเปลี่ยนหน่วยเนี่ยก็คือการเปลี่ยนภาษา เปลี่ยนภาษาจะเปลี่ยนภาษาจากหนึ่งเมตรมาเป็นหนึ่งร้อยเซนติเมตรหรือหนึ่งร้อยเซนติเมตรมาเป็นหนึ่งเมตรก็แล้วแต่มันเป็นการเปลี่ยนภาษาโดยมีเงื่อนไขว่านะครับผมเขียนด้านบนเพิ่มอีกนิดนึงนะครับว่าจำนวนหรือปริมาณเนี่ยต้องเท่าเดิมครับ ก็คือความยาวไม่เปลี่ยนเห็นไหมปริมาณต้องเท่าเดิมปริมาณของวัตถุต้องเท่าเดิมในกรณีของวัดความยาวเนี่ยคุณจะเปลี่ยนจากหนึ่งเมตรมาเป็นเซนติเมตรก็ได้หนึ่งร้อยเซนติเมตรความยาวก็เท่าเดิมคุณจะเปลี่ยนจากหนึ่งร้อยเซนมาเป็นหนึ่งเมตรความยาวก็เท่าเดิมเพราะฉะนั้นผมสรุปตรงนี้นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างเพื่อที่ต้องการที่ จะสรุปเป็นหลักการนะครับว่าเราได้ว่าหลักการในการเปลี่ยนหน่วยง่ายๆนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะไปใช้นะหลักการที่ว่านี้ก็คือการเปลี่ยนจากหน่วยหนึ่งไปหน่วยหนึ่งเนี่ยก็เป็นแค่การเปลี่ยนภาษาเท่านั้นเองที่คุณเขียนนะ นะครับแต่มีเงื่อนไขนะว่าเปลี่ยนภาษาแล้วเนี่ยปริมาณ ต้องเท่าเดิมครับ นี่คือหลักการของเราเพราะงั้นหลักการของเราเนี่ยจะถูกนำไปใช้ในการเปลี่ยนหน่วย โอเคครับตอนนี้คุณก็ได้เห็นหลักการง่ายๆของการเปลี่ยนหน่วยแล้วเดี๋ยววิดีโอต่อไปผมจะแสดงให้เห็นว่าเรามีขั้นตอนการเปลี่ยนหน่วยยังไงที่เป็นไปตามหลักการนี้นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะ